สวัสดีครับ พบกับอาจารย์ด๊อกอีกครั้งนะครับ กับทริปนี้พี่สอนให้ วันนี้เราอยู่ที่ GWM Iconic รามอินทรานะครับ เราจะมาเรียนรู้การใช้ปั๊มลมไฟฟ้าของรถ HAVAL ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใช้ปั๊มลมไฟฟ้ากับตัว ยางล้อของรถนะครับ มีผู้ใช้รถของเรานะครับหลายท่านเลย เห็นหน้าจอนะครับ ตรงนี้นะครับ ยางล้อเป็นสีแดงๆนะครับ ลักษณะนี้ลมยางอ่อน 3 ล้อเลยครับ สีแดงๆนี่ก็คือแจ้งเตือนว่าลมยางอ่อน วิธีแก้ปัญหาง่ายๆ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปใช้วิธี ใช้ปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ในการเติมลมยางด้วยตัวเอง ง่ายนิดเดียวครับ พามาดูนะครับว่าปั๊มลมไฟฟ้าอยู่วางอยู่ตรงไหนนะครับ เตะโชว์นิดนึง HAVAL H6 ของเรามีระบบ kick sensor ด้วย สะดวกสบายดี แล้วก็ ปั๊มลมไฟฟ้าจะอยู่ด้านหลังนี้นะครับ อยู่ใต้พรมอันนี้นะครับ ยกขึ้นมาปั๊บ บางท่านเนี่ย เคยเห็นแต่ไม่เคยหยิบออกมาใช้เลย ปั๊มลมไฟฟ้านี่หยิบออกมาใช้เถอะครับ มีมาให้เพื่อให้ใช้ วันนี้จะสอนวิธีใช้ให้นะครับ ง่ายนิดเดียว หลังจากใช้ไปแล้วอาจจะใช้บ่อยก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปปั๊มน้ำมันเลยครับ เวลาจะใช้ตัวปั๊มลมไฟฟ้านะครับ เราต้องสตาร์ทรถก่อนนะครับ ปั๊มลมไฟฟ้าถึงจะทำงานนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราเสียบตัวซ็อกเก็ตเข้ากับตัวที่จุดบุหรี่เรียบร้อยแล้ว เราก็มา ตรงยางล้อที่อ่อนนะครับ เปิดจุ๊บยางนะครับ แล้วก็เอา ตัวจุ๊บของปั๊มลมไฟฟ้าเสียบเข้าไปแทน ไขเกลียวเข้าไปนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่นี้ครับ ตัวหน้าปัดตรงนี้นะครับ จะเป็นที่บอกแรงดันของลมที่จะเข้าไปในยางล้อนะครับ ของ HAVAL H6 แรงดันจะอยู่ที่ 35 ปอนด์นะครับ ก็จะอยู่ราวๆทางด้านนี้นะครับ 35 ปอนด์ก็เป็นมาตรวัดตัวด้านในสีแดงนะครับ พร้อมแล้วเราก็กดสวิตช์เปิดได้เลยครับ เสียงดังนิดนึงนะครับ นี่ครับ ตอนนี้แรงดันของลมยางก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ 35 ปอนด์เราก็กะดูนะครับ อยู่ตรงกลางระหว่างนี้นะครับ
A few minutes later.
หลังจากที่เติมลมทุกล้อเรียบร้อยนะครับ เราก็มาเช็คลมยางของเราว่าขึ้นมา ได้ ตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ ตัวล้อสีแดงๆก็จะหายไปมาดูใกล้ๆครับว่าตอนนี้ลมยางของเราขึ้นมาแล้วนะครับ มาตรฐานอยู่ที่ประมาณ 35 ปอนด์ แต่ที่ลมยางเซ็นเซอร์วัดได้ประมาณ 34.8 34.7 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นลมยางที่อุณหภูมิยังไม่ร้อน แต่พอเราได้ขับรถออกไปแล้วนะครับ อุณหภูมิมันร้อนขึ้น แรงดันลมยางจะขึ้นนะครับ เป็น 35-36 ปอนด์ ซึ่งถือเป็นปกตินะครับ ถือว่าปั๊มลมไฟฟ้าตัวนี้ใช้ได้ครับ เป็นไงบ้างครับ กับเทคนิคการใช้ปั๊มลมไฟฟ้าง่ายๆนะครับ ทุกคนสามารถใช้ได้นะครับ ปั๊มลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ท้ายรถของ Ora Good Cat และก็ HAVAL H6 แล้วก็ HAVAL Jolion มีทุกคันนะครับ อย่าลืมนะครับหยิบออกมาใช้ของมีประโยชน์ต้องใช้ครับหลังจากนี้พอขึ้น ยางล้อสีแดงหรือลมอ่อน หยิบตัวนี้ออกมาใช้เราไม่จำเป็นต้องไปที่ปั๊มน้ำมันแล้วนะครับอยู่ที่บ้านเราก็เติมลมเองได้นะครับง่ายๆนิดเดียวทิปง่ายๆกับอาจารย์ด็อกวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามก็อย่าลืมนะครับถ้าเผื่อว่านึกถึงรถ HAVAL รถ Ora Good Cat อย่าลืมไปที่ GWM Iconic รามอินทราถนนรามอินทรากิโลเมตร 7ครับขอบคุณมากครับ